สนับสนุนโดย 15 ปี Systema แปรงหนึ่งเดียวที่ทุกคนมั่นใจไม่เปลี่ยนแปรง
ทันใดที่เราลงรูปไปว่าเรามาที่จังหวัดน่าน
ค่ะ
น้องๆก็มาคอมเมนต์กันเต็มไปหมดเลยว่า
ค่ะ
ออกไปจากจังหวัดกู
เขาไม่ได้คอมเมนต์แบบ
จังหวัดน่านไม่ต้อนรับคนอย่างพวกมึง
<laughs> เขาไม่ได้คอมเมนต์แบบนี้เขามาคอมเมนต์แบบนี้
เอา เหรอทำไมมี
ลงไปบอกว่ามาจังหวัดน่านน้องเขามาคอมเมนต์อยากให้พี่ๆเทยเที่ยวไทยมาเที่ยวจังหวัดน่านจังเลยค่ะ
พอรู้ว่ามีจังหวัดน่านมีคนแจ้งมาเลยบอกให้มา
ค่ะ อืม
ทานสลัดที่ OVO salad แล้วไม่ได้มีแค่คนเดียวนะ
เหรอ อืม
มีมาคอมเมนต์ชนะประมาณแบบ 70,000 80,000 คนเลยอ่ะ
โอ้โหคอมเมนต์ได้ไหนอะ70,000 คน
ก็ต้องมา
เรามาพิสูจน์กันซะหน่อย
ข้าวโพด1กิโลกรัม8บาทแต่ฟักทอง1ลูก120บาท
อืม อืม
หากขายฟักทองได้480บาทต้องหากขายข้าวโพดได้กี่
อืม
ขออนุญาตเสิร์ฟครับ
กิโลกรัมถึงจะได้ปริมาณเท่ากับ
ไม่สนใจละ อันนี้ไม่น่าสนใจละ
โอ้ย
ซีซ่าสลัดครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะเชิญนั่งค่ะ
ครับ
เลือกเลย
ตรงไหน
1 2หรือ3แต่ว่าถ้านั่งตรงนี้จะขายดิบขายด
อ่านั่งตรงีนั้นอ่านั่งตรงนั้น
โอเค
อุ้ยยังไม่ได้รู้จักชื่อเสียงเรียงนามกันเลยแนะนำตัวให้ชาวเทยไทยรู้จักหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อภานุพงศ์รัตนศิลาครับชื่อเล่นชื่อจิม
ค่ะ
คุณจิม
ค่ะ อืม
จิม กำลังมองหาอยู่ว่าเราจะตัดป้ายโฟมชื่อเราสองคนแปะตรงผนังไหนดี
อืม
ขอชิมนิดนึง
ได้ครับเยอะๆ
อืม
นะคะ
ก็ได้ครับ
ได้เยอะเลยนะเพราะว่าสลัดเรามันทานได้เยอะแบบ
ครับ ผมปลูกเอง
เหรอ
ปลูกกับมือ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยจุดขายจุดเด่นของเขา
ไม่ใช่ปุ๋ย ครับ
อืม
คือเป็นผักออร์แกนิก
ใช่ครับ
ที่ปลูกเองทั้งหมด
ครับ
เหรอ
เหรอฮะ
คือปลูกเอง
เอาที่เอาทางที่ไหนมาปลูกฮะ
ส่วนหนึ่งจากแม่โจ้ครับ
น้ำสลัดก็ทำเองไหมคะ
ทำเองครับ
ตายแล้วเก่งจังเลยอ่ะ
ทุกอย่างทำเองหมด จานนี้ก็ไปเรียนปั้นมาจากลำปางเลยนะ
ผมทำเป็นแปลงสาธิตเล็กๆแต่ว่าส่วนมากผักจะมาจากชาวบ้าน
อ่ะ
ก็คือนโยบายของร้านก็คือว่าเราจะสนับสนุนชาวบ้าน ให้เลิกให้เหมือนแบบไม่ขยายพื้นที่ป่า
อืม
เพื่อที่ปลูกข้าวโพดนะครับเราก็ให้เขาหยุดที่คิดจะขยายและให้เปลี่ยนมาปลูกผักสลัดให้เราใช่
อ๋อ คือปกติเวลาเขาปลูกข้าวโพดเนี่ยเขาจะไม่ใช้พื้นที่ป่า
เขาจะเผาป่าไปเลย
ข้าวโพดคือเราจะสูญเสียพื้นที่ป่าไปจำนวนมหาศาล
ใช่
แล้วขายได้ถูกด้วยโลละ8 บาทอย่างนี้ใช่ไหม
ได้ถูกเพราะว่ามีคนทำเยอะ
เออแต่ว่าถ้ามาปลูกผักหรือว่าอะไรแบบนี้
ครับ ปลูกผักเราจะไม่ใช้พื้นที่ป่าก็คือเราจะใช้พื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆบ้าน
ค่ะ อืมเออก็เลิศเนาะ
มีแนวคิดที่ดีจังเลยนี่ถ้าเราลงเอยกันนี่เราจะเหมือนกับนุ่นศิลพันธ์กับท็อปพิพัฒน์มากเลยนะ
อืม
เออเราจะเป็นคู่รัก eco เลยนะคุณจิม สนไหม
<laughs> ขอคิดถามแม่ก่อนครับ
ถามมาก่อนอืม
ถามแม่ ถามแม่ดูก่อนไหมว่าอย่างไรร้านนี้อร่อยมาก
เป็นยังไงบ้างครับ
อืม
พูดความจริงนะ
จริงจริง
ผักสดกรอบกรอบ
อันนี้มันเหมือนไม่ใช่เบคอนเนี่ย
ใช้เป็นแฮมครับ
อืม แฮมก็ทำเองล้มหมูเองเลยนะจ๊ะ
<laughs> เลี้ยงตั้งแต่ยังเป็นตัวเล็กๆเลย
ใช่
ตั้งแต่เป็นเบฟออกมาต้อนแกะ
ไม่เอ็นดูเขาเนาะไม่สงสารเขาเนาะ
อืม
อุ๊ยอร่อยจริงร้านนี้ OVO salad
ครับ
เปิดมานานยังคะ
ได้1 ปีกับ3 เดือน
อืมถือว่าเกินมาตรฐานพ่อค้าทั่วไปของเรามาก
อืม อืมแสดงว่าต้องมีอะไรต้องมีดี
เชื่อไหมคุณจิมบอกว่ามาน่านน่ะมีเด็กบอกให้มาร้านนี้แบบเต็มไปหมดเลยใช่มีน้องๆแบบ
มีเด็ก
อนุบาลสามอาคารไปบอกแม่กดคอมให้หน่อยบอกว่าเนี่ยเออบอกให้เขาบอกว่าไปร้านคุณจิม
ครับ
แม่จ๋าแม่จ๋า
หน่อย
เขาบอกยังไงครับเขาโทรบอก
ไม่เขาบอกว่าให้แวะมาเพราะว่าแบบสลัดดีแล้วก็แบบพ่อค้าแซ่บอย่างงี้
อืม อ่า
ก่อนหน้ามาเปิดร้านเนี่ยก่อน1 ปีกว่าๆที่แล้วเนี่ยทำอะไรมาก่อนครับ
ก่อนหน้านั้นทำธุรกิจส่วนตัวคือทำขนม snack นะครับ
อืม
แล้วก็หยุดไป เพราะมันต้องใช้ทุนสูงครับ
อ่า
อืม
วันหนึ่งได้ขับรถไปเที่ยวบ่อเกลือวิวนะครับบ่อเกลือ
ค่ะ
อืม
ได้ไปคุยกับพี่ทวนเจ้าของ บ่อเกลือวิวรีสอร์ทแล้วก็พี่เขาก็มี
สองตอน
concept ดีก็คือ มาอยู่บ้านนอกมาอยู่บ้านเกิดของตัวเองแล้วก็ใช้พืชผักไก่หมูอะไรพวกนี้ครับที่เลี้ยงในหมู่บ้านเอามาแปรรูปเป็นอาหารให้กับนักท่องเที่ยว
อ่าฮะ ค่ะ อืม
ก็เลยเอา concept นั้นมาทำที่ในเมืองน่าน
อืม พอเป็นบ้านเกิดเราด้วย
ในตัวเมือง ครับ
อืม
ดีจังเลยอ่ะ ในบรรดาพ่อค้าที่ขายมาทั้งหมด200คนคนนี้คือเป็นคนจิตใจดีสุดละ
พูดแบบนี้ก็ต้องหลายคนได้ยิน
อุ้ยอุ้ย
<laughs> เห็นไหมคะมันต้องหลุดออกมา
มีแฟนยังฮะ
โสดตอนนี้โสดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดีใจอะไรเขาโสดเขาไม่ได้เอาเราเป็นเมียนี่
หล่อนฉันบอกกี่ทีแล้วสมมติว่าถ้าเราแบบไม่สนใจใครแบบไม่ได้แบบแคะแบบไม่อยากมายุ่งอะไรเงี้ยแล้วก็มาถามว่ามีแฟนหรือยังเราบอกว่ามีกันมีแล้วก็ได้
อืม อืม
แล้วตัดรำคาญอะไรเงี้ย
งั้นเอาใหม่ดีกว่ามีแฟนแล้วยังคะ
อ๋อมีแล้วครับ
อ้าว
โอเคยังพอจะยัง
จิมทำกับอะไรเงี้ยจิม
อืม
อ้าวนี่ก็ไม่ยอมอีกอะ
อ่ะต่อไปนี้ไม่ต้องคุยเรื่องอะไรแล้วไปเอาอาหารมาเยอะเลย
<laughs> ชิมบ้าง
อืม
แต่ปลา
เราใช้ปลาอะไรอ่ะ
ปลาในตลาดครับ
ปลา แต่ไม่ซื้อในซูเปอร์
มันก็จริง
เว้ย อร่อยดีมากนะ
ไม่เคยกินปอเปี๊ยะให้มันไส้ปลาอะ
คือส่วนมากจะเป็นผู้ใหญ่
ยังเคยกิน
ฮะ
ผู้ใหญ่ทานปลาเยอะครับ
ฉันเคยกินปอเปี๊ยะไส้ปลาแต่ฉันไม่เคยกินปอเปี๊ยะไส้ปลานิล ไม่เออไม่เคย
เนื้อปลาครับไม่ใช่ไส้
อีกนิดจะไม่รักแล้วนะ
อร่อยแล้วตอนนี้มีชาวบ้านมาเข้าร่วมกับเราเยอะไหม
เออ
กว่า 50
ที่แบบ
เหรอ
50 ครัวเรือน
คนแล้วครับ ครับ
ภาพฝันครั้งแรกมาถึงตอนนี้นี่คิดว่าเราสำเร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ผมว่าประมาณ 50%
หรออีกครึ่งหนึ่ง
ครับก็คือ
ก็ถือว่าเยอะนะ
อีกครึ่งหนึ่งกำลังรออะไรอยู่
ครึ่งหนึ่งก็คือรอตลาด
รอตลาด
ก็คือว่าสมมติ ตอนนี้มันมีคนปลูกให้น้อยรายอยู่นะครับ
อืม
ยังไม่ถือว่าเป็นอุตสาหกรรม
อืมอืมอืม
ความตั้งใจผมคืออยากให้เป็นอุตสาหกรรมปลูกผักออร์แกนิก
อ๋อ
คือคนกรุงเทพจะได้กินผักออร์แกนิกจากน่าน
สอนให้
อ่ะถือเป็นแนวคิดที่ดีเป็นพ่อค้าที่ดีไม่ใช่ขายกาแฟเสร็จก็ชวนไปมีไป
อืม
warm up ตลอด
แล้วไปไหม
แค่ไป
เขาไม่ได้ชวนยังเสนอหน้าไปร้านเขาขอเขาไปเลย
แต่บ้านนี้ก็ปลูกข้าวโพดนะ
อ้าวเหรอจริงเหรอ
แต่ว่าไม่ได้เผาป่า เผาเป็นบ้านเพื่อน
อ๋อ
บ้านข้างๆ
บ้านข้างๆแล้วเธอเอามาปลูกข้าวโพดตอนนี้เขากำลังฟ้องร้องกันอยู่
อ่ะคุณจิมก่อนที่เราจะมารับประทานสลัดออร์แกนิกเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงเหมือนกับความรักของเรา
ฮะ
ความรักของเราแข็งแรงแล้ว
มีแฟนหรือยังนะคะ
<laughs> มีแล้วครับ
เออ
พี่จี มีแฟนเออ
ไม่มีโสด ชัวร์
เลิกพูดเรื่องนี้ดีกว่ายังไงฝากร้านดีกว่า
ก็ฝากร้านด้วยครับวันหนึ่งถ้าเห็นแบรนด์ OVO salad ไปโผล่ตรงนู้นตรงนี้ในกรุงเทพมหานครบ้างเชียงใหม่บ้างที่ไหนบ้างก็อย่าลืมอุดหนุนกันด้วยเพราะว่ามัน
ค่ะ
ได้
เป็นผลผลิตจากเมืองน่านนะครับ
คุณดูพี่เล่าตั้งแต่
เรามีส่วนช่วยในการคืนผืนป่าให้ชาติ
ดูแลผืนป่าให้กับประเทศไทยพื้นที่ประเทศไทยไปแล้วต้องดูแลเกี่ยวกับสุขภาพช่องปากด้วยลูกค้าเวลามาทานอาหารนี้เราต้องเป็นห่วงสุขภาพช่องปากเขาถูกไหมคะหลายคนเวลาทานอาหารมักจะมีเศษอาหารติดฟันนี่ไม่เคยมีเลย
มีอะไรติดไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี
มีไหมฮะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นหรือไม่มีฮะ
ไม่มี
ทำเป็นไม่เห็น
เหมือนมีใครเอาเมล็ดพืชมาหย่อนไว้บริเวณเหงือกฉันแล้วก็
เดี๋ยวก่อนนะ
โอเค
ชาวบ้านที่ไม่ปลูกข้าวโพดเนาะปลูกผักบนนี้เหรอวะ ระวังจะมีเศษอาหารติดฟันแบบนี้นะคะวันนี้นะคะเราเลยมี gift set จากแปรงสีฟัน Systema มามอบให้นะคะ15 ปี Systema แปรงหนึ่งเดียวที่ทุกคนมั่นใจเมื่อเปลี่ยนแปลงขนแปรง Soft and Slim ซอกซอนเกินคาดสะอาดลึกถึงร่องเหงือกค่ะ
15 ปีไม่เปลี่ยนแปลง